ทีมงานโทนี่ Dr.Sound นะครับสามทหารเสือกลับมาแล้วครับ วันนี้เราเดินทางไปภาคใต้นะครับ กับ Haval ถึง 3 คันนะครับ จังหวัดแรกนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ กับ Haval คันที่ 61 นะครับ จังหวัดที่ 2 คือสุราษฎร์ธานีนะครับ กับ Haval คันที่ 62 แล้วก็ 63 ครับ เส้นทางจะสุดยอดขนาดไหนครับอดใจรอครับสักครู่เดียว โอเคครับ ตอนนี้เราเข้าประจวบคีรีขันธ์แล้วครับ โอเคครับ โอเคครับ เข้านครศรีธรรมราชแล้วครับ โอเคครับ สวัสดีครับผมก๊อฟครับ ตอนนี้ผมก็ถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชเรียบร้อยแล้วครับ กับ Haval H6 คันที่ 61 นะครับ เลขสมาชิกครับ 161 นะครับ ก็ขอขอบคุณสมาชิก Haval ทุกท่านเลยนะครับ มาจากชุดอะไรครับ ลำโพงสไตล์เครื่องบ้านครับ Morel Maximus ครับ 602 V2 ครับ เป็นลำโพงแยกชิ้นคู่หน้าและคู่หลังด้วยนะครับ ยังไม่พอนะครับ แอมพร้อม processor Alpine PXE-R500 นะครับ sub box ลึกสุดใจของ Alpine S8 แล้วก็ damp ของ STP ครับ เสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ อดใจรอครับ สักครู่เดียว เราก็ถอดลำโพงเดิมของ Haval มานะครับนี่ครับเป็นโครงสร้างพลาสติกนะครับ เป็นลำโพง 4 โอห์มนะครับนี่ครับ เราให้ทำการเปลี่ยนเป็น Morel ครับ Maximus 602 V2 ครับ แค่ยกมานี่ก็หนักอึ้งแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตครับ สักครู่เดียว โอเคครับในส่วนของประตูหน้าขวานะครับ Morel Maximus ครับ ลงเรียบร้อยครับ พร้อม damp ของ STP ด้วยครับ โอเคครับในส่วนของประตูหลังขวานะครับ Morel Maximus ครับ ลงเรียบร้อยครับ พร้อม damp STP ครับ โอเคครับ ครับในส่วนของประตูหน้าซ้ายนะครับ Maximus ครับ ลงเรียบร้อยครับ พร้อม damp ของ STP ด้วยครับ โอเคครับ ในส่วนของฟุตบอลนะครับ เราก็วาง sub box ของ Alpine S8 นะครับ เรียบร้อยครับ ใต้เบาะซ้ายนะครับ Alpine PXE R500 นะครับ เรียบร้อยครับ สวัสดีครับผมก๊อฟครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Haval คันที่ 61 ครับ กับ PXE R500 นะครับ Morel Maximus ครับ ในส่วนของปรับย่าน EQ นะครับ ได้ถึง 31 band ครับ ต่อ1 Channel นะครับ สามารถ preset ได้ครับถึง 4 mem นะครับ front stage ครับ นักร้องลอยเด่นครับ เดี๋ยวมาลองเชื่อมต่อบลูทูธครับ Alpine ครับ สักครู่เดียว
มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครอง เมื่อยามสองเราต้องจากไกล พาดวงใจเลื่อนลอยฝากบทเพลงบรรเลงให้ไว้ เธอโปรดเก็บใจเอาไว้เพื่อรอ ฝากคำ ว่าคิดถึง ให้เธออยู่เสมอ แม้ไม่ได้เจอ ฉันก็สุขใจ หากชีวิตไม่สิ้น ฉันจะกลับเอารักมาให้ เธอโปรดจำไว้วันที่ฉันรอ แม้อยู่ห่างไกล ส่งใจถึงกันบ้าง อย่าให้อ้างว้างอยู่เดียวดาย ฉันจะเฝ้ารอ รอเพื่อพบกันใหม่ วันที่ดวงใจฉันมีเธอ ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่ เธอโปรดจงรู้ดวงใจว่ายังปรารถนา จะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รัก เธอโปรดส่งใจคิดถึงไหม
โอเคครับเดี๋ยวฟังแนวครับ
หัวใจสลาย เมื่อเธอเดินไป กับเขา
Morel Maximus ครับ
ไม่คำนึงถึงเรื่องราวที่เราต่างคนเคยสร้างมา ประโยชน์อันใด ที่เธอจะคืนกลับมา อย่าห่วงใยและเวทนา มันกลัวว่าฉันจะตาย ถ้าจะมาไม่มาทั้งใจ ก็กลับไปเสียดีกว่า ครึ่งกลางค้างคาเอามาให้ใคร ไม่รักไม่ว่าแต่อย่าสงสาร ไม่เคยต้องการคนมาเห็นใจ ยังไม่ตายก็อยู่กันไปก็เท่านั้น
โอเคครับฟังแนวครับ
I am down and home my soul so weary. When troubles come,
นักร้องนี่ลอยเด่นอยู่นี้ครับ
my heart burden be. Then I am still, wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders.
You raise me up to more than I can be.
โอเคครับเดี๋ยวฟังแนวครับ
Call away, I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. Call me, baby, if you need a friend. I just wanna give you love. Come on, come on, come on. Reaching out to you, so take a chance. No matter where you go, no, you're not alone. I'm only one call away. I'll be
เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ
the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. Come along with me and don't be scared. I just wanna set you free. Come on, come on, come on. You and me
โอเคครับฟังแนวครับ
With me, I know a galaxy and I can take you for a ride. I had a premonition that we fell into a rhythm where the music don't stop for life. Glitter in the sky, glitter in my eyes, shining just the way you like. If you're feeling like you need a little bit of company, you met me at the perfect time. You want me, I want you, baby. My sugar boo, I'm levitating. The Milky Way, we're renegading. Yeah, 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 yeah. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating.
I'm one of the greatest, ain't no debating on it. I'm still levitated, I'm heavily medicated. Ironic, I gave him love and they end up hating on me. She told me she loved me and she been waiting. Been fighting hard for your love and I'm running thin on my patience. Needing someone to hug, even took it back to the basics. You see what you got me out here doing?
ครับฟังแนวครับ โอเคครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งระบบเสียงล้ำๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับผมก๊อฟนะครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณสมาชิก Haval ทุกท่านเลยนะครับแล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ ผมถือว่าได้รถ Haval คันใหม่ครับจริงๆรถคันนี้เนี่ยผม ไม่ได้เคยลองขับอะไรมาก่อนแต่ก็เห็นว่าเป็นรถใหม่ซึ่งดูจากสื่อต่างๆแล้วเป็นรถที่น่าใช้มาก ก็ตัดสินใจ ซื้อทางออนไลน์เลยเข้ามาส่งถึงบ้านครับ เมื่อได้ขับแล้วก็ พอใจเป็นอย่างมากครับถึงรถที่บ้านเยอะมากแต่ก็วันนี้ติดใจรถ Haval คันนี้อยู่ครับ โดยเฉพาะวันนี้ครับได้รับเกียรติ จากคุณก๊อฟซึ่งผมดูผ่าน ช่องทางของ สื่อในกลุ่มของ ครอบครัว Haval ปรากฏว่าคุณก๊อฟนี่ ได้ติด เครื่องเสียงให้กับ Haval จำนวนมากครับ วันนี้ผมก็โชคดีครับซึ่งคุณก๊อฟ ได้มาติดคันที่61ซึ่งรถผมก็เป็นสมาชิกของ Haval ครอบครัว Haval คันที่161ซึ่งโดยเหตุบังเอิญครับ และการบริการของคุณก๊อฟวันนี้ครับถือว่าสุดยอดบริการถึงจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็น จังหวัดที่ห่างไกลจาก กรุงเทพมหานครนี่ประมาณ800กิโลเศษ ท่านกุศา มาติดตั้งให้ โดยนำช่างทีมงานอย่าง ฝีมืออย่างสุดยอดครับมาทำให้ในวันนี้ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ ไม่เกิน4ชั่วโมงปรากฏว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วก็เครื่องเสียง เป็นที่น่า พอใจเป็นอย่างยิ่งครับก็ สมกับที่คำล่ำลือว่าคุณก๊อฟบริการลูกค้าอย่างดีแล้วก็โดยเฉพาะเครื่องเสียงก็โอเคมากๆครับ